กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผม NAKLAS GAMER ฮะกับเกม ARK Survival Evolved นะ ก็ พอดีว่า วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำฟาร์ม ก็คือการปลูกผักการทำอะไรต่างๆนี่แหละ ทั้งเป็นน้ำปิดและน้ำเปิดก็คือน้ำที่ต่อมาจากทะเลเลยหรือน้ำที่ต่อมาจากแท้งน้ำโดยไม่พึ่งน้ำทะเลเลย ตรงนี้ก็ จะมารีวิวให้ดูในวันนี้ส่วน ทำไมผมมาเล่นเซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟประจำของผมแม่ง โดนยิงเล่นแม่งไม่ได้เลย ครับก็ช่างมันเถอะแอดมินเขาก็แก้ไขอยู่เอาเป็นว่าไปเราไปดูกัน เพราะมัน request มาจังเลยกูทำให้ดูแม่งถ้าไม่ดูนะไอ้เหี้ยกูไม่ทำแล้วทีหลังไอ้เหี้ย ครับเรื่องแรกก็ เป็นการต่อท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำแรกที่จะใช้ก็เป็น ท่อน้ำหยักนะแบบนี้ดูอย่างในภาพเลยกดตัวเคดูก่อนวางนะเพื่อที่จะ ให้มันตั้งได้แบบ นี่ท่อน้ำนี้นะ ให้มันตั้งได้แบบจำไว้นะท่อน้ำนี้นะเอาดูหลักๆให้มันหางจุ่มน้ำก็พอ ต่อมาก็ท่อยืนสูงนะเฉียงไปทางไหนเราอยากตั้งทางไหนก็เฉียงไปออกแบบได้ตามสภาพเลยนะครับแล้วแต่พวกท่านต้องการเลย ตรงนี้ก็ทำโง่ๆแล้วกันเนาะต่อท่อตรงยาวไปเลยครับไปที่ฝั่ง แต่ตรงนี้ก็คือข้อเสียคนอื่นจะรู้บ้านเรานะสำหรับคนที่ คิดว่า ไม่อยากให้ใครรู้บ้านเดี๋ยวเราดูแบบที่2แบบที่2เป็นน้ำปิดจะไม่ต่อกับน้ำทะเลนะครับ นี่นะท่อนี้สำคัญที่สุดนะท่อนี้เอาน้ำขึ้นมานะครับ แล้วท่อนี้ก็ท่อแท้งเฉียง อันนี้ ก็ไม่ได้ยากนะส่วนคนที่ต่อไม่เป็นก็ request กันมาก็ ลองสังเกตจากคลิปนี้ดูนะครับต่อมาต่อท่อแยกนะครับต่อท่อแยกเป็น สี่แฉกแล้วก็ดูหัวน้ำมาต่อเอาหัวน้ำมาต่อนะฮะ ถ้ามีน้ำไหลอย่างนี้แสดงว่า ท่อเนี่ยครบวงจร โอเคครับ เรื่องแปลงผักกันเหรอครับบางคนแม่งโง่เอ้ยขอโทษบางคนแม่งไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์ ทำหัวซะยิ่งใหญ่เลยนี่คุณดูเวลาเราเช็คแปลงผักน้ำจะเห็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ600/600แทงแรงว่าน้ำถึงแล้วคุณดูดิผมตั้งแค่3หัว4หัวเนี่ย ดูดิ4หัวเท่านั้นนะ คุณลองสังเกตดูนะ4หัวเนี่ย แม่งได้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะดูดิ5คูณ5 25แปลงถ้าอย่างนี้0/60อย่างนี้ไม่ถึงสังเกตเราเองแล้วกันโอ้รัศมีมันโคตรกว้างอ่ะคุณดูดิ0อย่างเงี้ยไม่ถึง5แถว5คูณ5ผมตั้งอ่ะ25แปลงคุณก็คิดเอาเองแล้วกัน25แปลงใช้แค่4หัวส่วนไอ้พวกที่แม่งทำอลังการ8หัว ใช้ไปแค่8แปลงแบบนั้นบ้า โอเคต่อมาเป็นท่อน้ำปิดตรงนี้ผมว่าหลายคนคงอยากจะแอบบ้านตัวเองนะ เวลาเราตั้งท่อน้ำแล้วใช่ไหมเราจะงง ว่าดูเด็ทำไมอ่ะมันไปได้ซ้าย กับหลังเนี่ยหน้ากับหลังเนี่ยซ้ายกับขวาเท่านั้นน่ะผมอยากจะให้มาทางนี้อ่ะทำยังไงอ่ะ ครับ ก็ไม่ยากนะ ตรงนี้เผื่อทุกท่านจะไปผิดเอาเสียดายของสมมุติเราจะต่อไปทางหินนะอันนั้นที่ผมหันหน้าไป เราก็ต้องหันหน้าไปทางนั้นครับ ตั้งปั๊บมันก็จะต่อได้ไปทางหินกลับมาทางผมสองทางเท่านั้นเห็นไหมมาทางผมไปทางหินมาทางผมไปทางหินมาทางผมไปทางหินงงไหมไม่งงนะ เขาแสดงว่าถ้าผมจะต่อเข้าทรายตรงนี้ ผมก็ต้องเอาแท้งยาวเนี่ย ตั้งเข้าไปข้างใน ก็แค่นี้เองครับไม่ยาก เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของแป๊บหนึ่ง มันหนัก ต่อแท่งยาว2แท่งนะ นี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดที่ผมทำขึ้นกับแปลงจริงส่วนท่านผู้ชมจะทำยังไงนั่นก็เอาไปประยุกต์อีกทีหนึ่งเนาะ ต่อมาก็ต่อมาเหมือนราวตากผ้าเลยครับไอเดียมันก็เกิดขึ้นตอนที่ผมนั่งดูโทรทัศน์แล้วหันไปเห็นราวตากผ้านั่นเลยครับ อย่างเดียวกันครับผม ต่อมาก็เล็งครับเล็งให้ดีตรงนี้เล็งให้ดีนะเห็นไหม ประมาณนี้เราเล็งจากข้างบนแล้วเรารู้แล้ว ไอสัตว์ห่างเป็นโลเลย ตาหัวเนี่ย <laughs> โอเค สวยหรือยังเป็นไงอ่ะ ครับต่อมาก็ตั้งท่อน้ำเฉียงนะครับ ให้เป็นเหมือนกระดูกปลา เคยกินปะล่ะ นั่นแหละ แน่เรียบร้อยว้า สวยแล้วว่ะเฮียพอดีกว่าเฮ้ยพูดเล่นครับต่อมาก็เป็นการประยุกต์การตั้งแท้งนะครับตรงนี้แล้วแต่คนตั้งเลยครับบางคนบอกแม่งพี่แท้งตั้งไม่ได้ว่ะพี่แม่งมันคือผมว่าแม่งพื้นมันไม่เรียบพอว่ะย้ายแล้วย้ายอีกก็ตั้งไม่ได้โอ้ไอ้เหี้ยแท้งมันตั้งบนแป๊บบนท่อแป๊บอะตรงไหนก็ได้ที่มีท่อแป๊บอะมึงตั้งไปเลยมันตั้งได้ ข้อต่อท่อแป๊บอะตั้งไปเถอะครับมันตั้งได้ส่วนแท้งเหล็ก บรรจุน้ำได้500นะครับ สังเกตดูเห็นไหมครับสีน้ำเงินบรรจุน้ำได้500แล้วก็ถึกกว่าแท้งปูนอยู่แล้วครับอันนี้ก็เข้าใจตรงกันเนาะ ไม่ต้องอธิบายมาก ส่วนแท้งปูน ก็ประมาณนี้แท้งหินนะครับผมใช้เป็นแท้งปูนคงจะเข้าใจแหละ แหม channel ผมเทพทุกคนเนาะ คนดูก็ รู้เรื่องโอเคแท้งหินก็200ครับอย่างที่เห็นในภาพเลยครับ200นะ แท้งเหล็กก็500อยู่ที่คุณแล้วครับ ต่อมาก็ใส่หัวจ่ายน้ำนะครับ เป็นไงครับ ใครจะทำเท่าไหร่ก็ได้อะอย่างที่ผมบอก4หัวจ่ายมันก็25แปลงแล้วถ้าคนวางเทพๆหน่อยก็ได้เยอะกว่านั้นนะ ลองดูเห็นไหมครับนี่ก็ ลองคิดดูมันจะขนาดไหน ผมจะปลูกเบอร์รี่ดำหรือจะปลูกอะไรคือถ้าปลูกอาหารก็แม่งเด็กได้ทั้งชาติไม่ต้องออกไปล่าเนื้อ สังเกตหัวจ่ายมีน้ำครับสังเกตน้ำในตัวผม64ใช่ไหมครับ แดกครับ น้ำมี100หมายความว่า หัวจ่ายเนี่ยสามารถกินน้ำได้แล้วก็สามารถรองน้ำได้ครับ ต่อไปพี่ครับแล้วหัวจ่ายของเราไม่มีน้ำทำยังไงกดรีโมทนะฮะ เห็นไหมน้ำจะมี 150/500 นะครับ ตรงนี้ผมไปเร็วนะ ถ้าใครตามไม่ทันก็พอสแล้วก็ฟังหลายๆรอบเอานะครับ เรารีโมทน้ำเข้าไปจาก ขวดน้ำรีโมทเข้าไปในถังน้ำนะเห็นไหมครับ แล้วก็ตามหัวจ่ายก็จะมีน้ำแล้ว ทำแบบนี้ทุกๆถังครับ อยู่ที่ความจุของถังคุณว่าจะเก็บน้ำได้เท่าไหร่นะครับ มันก็จะเก็บลงไปในแปลงผัก ต่อมานะครับ ข้อเสียของน้ำเปิดนะครับ ตรงนี้คือทริคและก็เทคนิคแล้วนะครับ หลังจากนี้ ข้อเสียของน้ำเปิด หมายความว่าอะไร ไอ้เหี้ยน้ำไม่เดินแล้วนี่ดูดิ ทุกอันหัวน้ำไม่ไหลแล้ว เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก การที่ท่อขาดครับ วิธีแก้ก็คือเอาแท้งน้ำมาบล็อกไว้ก่อน ก่อนที่จะไปถึง ตัวหัวจ่ายน้ำนะครับ ก็คุณลองคิดดูนะ ไอเนี่ยท่อแป๊บเนี่ยสไปโนเดินผ่านก็แตกแล้วครับ คุณลองดูปั๊บพอท่อน้ำแตกเรามีน้ำสำรองอยู่ในถังน้ำนั่นหมายความว่ามีเวลาให้คุณนะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ ตรงนี้ก็ อยู่ที่คุณประยุกต์ใช้นะครับ ต่อมาเรื่องปุ๋ยครับ หลังๆนี้จะเป็นทริคล้วนๆแล้วนะ เป็นความรู้แบบ ล้วนๆปุ๋ยมี3ขนาดขนาดแรก 1,000 นะครับขี้ของเราเองนั่นเองนะฮะต่อมามีเดียมครับเป็นขี้สัตว์ขนาดกลางครับ 7,000 กว่านะครับ ต่อมาเป็น small 3,000 กว่านะครับ ต่อมาเป็นขนาดใหญ่สุด 15,000วิธีการทำปุ๋ย เอาขี้4อันรวมกับฟาง50ใส่ในถังขยะอย่างที่ผมให้ดูนะครับรอเป็นเวลา น่าจะ50นาทีครับ ครับได้มาแล้วก็ไปใส่นะครับคุณภาพก็จะอยู่ที่ประมาณ 54,000 นะครับ ตรงนี้ลองคิดดูดีๆนะครับถ้าจะทำปุ๋ย ต่อมาเบอร์รี่เก็บได้มากสุดเท่าไหร่ครับ มันจะตันที่300ครับ เห็นไหมทุกแปลงจะตันที่300เอาครับรอเหี้ยอะไรครับเก็บสิครับ ทีนี้ก็คุณก็สามารถหาเบอร์รี่ดำหรือหาผลไม้โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านได้แล้วครับ วิธีง่ายๆก็ประมาณนี้ครับทั้งหมดแล้วก็จะมีที่แก้เล็กๆถ้าเราเอาขี้ขนาดใหญ่ไปเนี่ย 15,000 4อันเนี่ย มันก็เยอะ เราก็จะได้รอ50นาทีฟรีๆเพื่อที่ได้ 54,000 แต่ความแตกต่างก็คือ ขี้เนี่ย จะมีเวลาหมดส่วนปุ๋ยจะไม่มีเวลาหมดครับโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแต่ถ้าผมดีใจก็นะช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ครับผมก็จะเปิดเข้ามาแล้วก็รู้สึกฟินเวอร์นะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับอยากให้ทำเรื่องอะไรก็เข้าไปในเพจแล้วก็ คอมเมนต์กันมาได้ครับขอบคุณมากครับโอเคเจอกันใหม่โอกาสหน้าโอกาสนี้สวัสดีครับ